ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่คาเฟ่เก๋ๆในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี กับ SOP Cafe ตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับ วันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะครับ กับคาเฟ่ที่อยู่ติดวัดนะครับ ทางเข้าก็ยังดูลึกลับอีกฮะ เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับ มาลุ้นไปพร้อมกันดีกว่าครับมา โอ้โห ต้องแบบว่าต้องว้าวครับ เหมือนเดินออกมาแล้วหลุดมาอีกมิติหนึ่งครับ ไม่ได้ดูน่ากลัว ดูสบาย ดูเป็นส่วนตัวด้วยครับ ดูแล้วมี 2 โซนหลักๆนะฮะ ตรงบริเวณนี้เป็นโซน outdoor แล้วก็ outdoor ติดริมแม่น้ำด้วย นี่ขนาดช่วงบ่ายๆจริงๆ น่าจะร้อนนะครับ แต่ว่าก็ได้ร่มเงาของพวกต้นไม้ใหญ่แบบนี้ แล้วก็จะมีมุมนั่งเยอะเลย อันนี้คือลูกค้านี่ใครชอบนั่งแบบชิลๆสบายๆส่วนตัวมาได้เลยครับ ชอบนะครับ มีหลายมุม แต่ว่ามุมเนี้ยเป็นอะไรที่คือเราได้ take view ของแม่น้ำฮะ โล่งกว้างๆเลย นั่งสบายๆ จะนั่งคิดงานทำงานหรือว่านั่งพักผ่อนก็ได้นะครับ โอ้ นี่แหละโซน indoor ครับ ใครบางทีแบบอยากจะนั่งสบายๆ หลายๆคนก็มีโต๊ะใหญ่ให้นั่งด้วยนะครับ ถึงจะเป็น indoor นะครับ แต่ว่ากระจกรอบด้านแล้วก็มองเห็นธรรมชาติด้านนอกทุกจุดเลยครับ เมนูของเขาก็น่าทานนะครับ มีทั้งของคาวของหวานครบเลย แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มด้วยครับ อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดครับ เมนูนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ใครมาก็ต้องสั่งครับ กุ้งเนี่ยสดจริงๆนะครับ รวมถึงเส้นที่เขาเอามาผัดทุกอย่างเนี่ยเข้มข้นอร่อยจริงๆฮะ อันนี้เป็นข้าวนะครับราดด้วยเต้าหู้ดำผัดพริกเกลือครับ เต้าหู้ของเขาอ่ะจริงๆคล้ายๆหมูนะแต่ไม่ใช่นะครับโปะด้วยหน้าที่เป็นไข่ข้นๆแบบนี้นะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยครับ เค้กที่เนี่ยจริงๆมีเยอะหลายเมนูนะครับ แต่วันนี้ลองชิมเค้กมะตูมครับ ผมว่าเป็นเมนูที่หน้าตาก็ดูน่าทานนะครับพอทานแล้วอ่ะคือมันไม่ได้หวานเกินไปครับทานได้เรื่อยๆคนที่ไม่ได้ทานหวานมากก็ทานได้นะครับส่วนเมนูน้ำมีเออร์เกลิ้นจี่แล้วก็ลาเต้ coffee ครับ ใครที่แฟนคลับลาเต้นะครับก็ต้องมาลองที่นี่นะครับผมว่าน่าจะถูกใจ อันนี้อร่อย คืออร่อยแบบไม่ได้หวานนะแต่ว่ารสชาติของลิ้นจี่เนี่ยมันค่อยๆตีขึ้นไปที่ลิ้นของเราครับอร่อยจริงๆนี่ ต้องบอกเลยครับใครไม่เคยมาต้องมานะครับบรรยากาศดีมากแบบชิลสุดๆเลยแล้วก็มีเมนูหลากหลายด้วยนะครับยังไงก็ลองแวะมาสัมผัสดูแล้วก็แล้วกันไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ